ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศที่มีบัตรทอง 30 บาท เรื่องนี้สำคัญมากดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สิทธิบัตรทองในกทม พบแพทย์ออนไลน์ฟรี ผ่านแอปหมอดีได้แล้ววันนี้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. ร่วมกับ True Digital ขยายบริการระบบการแพทย์ทางไกลผ่านแอปพลิเคชันสุขภาพในโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ผ่านแอปพลิเคชันหมอดี เพื่อเป็นทางเลือกในการรักษาพยาบาลสำหรับผู้มีสิทธิบัตรทองในกรุงเทพ ครอบคลุมการรักษา 42 กลุ่มโรคหรืออาการ ตั้งแต่โรคโควิด -19 และโรคทั่วไปเช่น ไข้หวัดไปจนถึงการรักษาโรคเรื้อรังหรือโรคเฉพาะทางต่างๆ อาทิ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต และโรคหัวใจเป็นต้น ในกรณีที่ต้องรับยาตามที่แพทย์สั่ง แอปหมอดีจะจัดส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้าน รวมถึงมีทีมงานให้คำแนะนำติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ตลอดจนแนะนำการใช้ยาโดยเภสัชกร ซึ่งเป็นบริการที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ โดย สปสช. จะเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายตามสิทธิประโยชน์ที่ครอบคลุม ช่วยเพิ่มความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และช่วยลดความแออัดผู้ป่วยที่หน่วยบริการได้ สำหรับผู้มีสิทธิบัตรทองในกทม สามารถปรึกษาแพทย์ออนไลน์พร้อมรับยาที่บ้านผ่านแอปพลิเคชันหมอดีได้แล้ววันนี้ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @หมอดีแอปสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ